สำนักงานจัดหางานจังหวัดขอนแก่น โดยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานส่งเสริมการมีงานทำ งานแนะแนวอาชีพ ดำเนินโครงการบริการจัดหางานเพื่อเพิ่มโอกาสการมีงานทำ กิจกรรมส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระให้ผู้สูงอายุ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่ผู้สูงอายุจำนวน สิบ คน ณ วัดสว่างพุทธาราม บ้านหนองกุง หมู่ที่ สอง ตำบลศิลา อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น กิจกรรมประกอบไปด้วย การบรรยายให้ความรู้ การจัดทำบัญชีและการบริหารจัดการกลุ่ม โดยธนาคารออมสินภาค สิบเอ็ด แนะนำวัสดุอุปกรณ์ พร้อมสาธิตอาชีพอิสระ และทดลองปฏิบัติหลักสูตร การทำอาหารว่างและเครื่องดื่มสมุนไพร เพื่อการประกอบอาชีพ โดยคุณสุชญาประกอบกิจและคณะ ทั้งนี้เพื่อเพิ่มโอกาสการมีงานทำ รวมถึงได้รับการเสริมสร้างภาวะทางร่างกายจิตใจ ตระหนักถึงคุณค่าและศักยภาพของตนเอง มีงานทำ มีรายได้ มีทักษะในการดำรงชีวิต มีการเรียนรู้และการพัฒนาตลอดชีวิต ซึ่งจะนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดี ตลอดจนการพัฒนาสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ ให้มีคุณภาพและมาตรฐานเป็นที่ต้องการของตลาด และเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าต่อระบบเศรษฐกิจและสังคมของประเทศได้อย่างภาคภูมิ
ขอบคุณสำนักงานจัดหางานจังหวัดขอนแก่นค่ะ